ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็น เช้าของวันที่ 16 กันยายน 2565 ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อโชคมื้อหมาน หลายๆท่านกำลังมองหาลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ชอบดึงสลากกินแบ่งนะคะแอดกสิโทรต่อสายหาพามอ้วนโค้งสุดท้ายมือเลขออกเนาะค่ะเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ค่ะต่อสายด่วนๆไปหาพามอ้วนเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขและแนวทางเนาะค่ะเนาะว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิปล่อยมือสุดท้ายเพิ่นว่า ตัวเลขก็มีข่าวมีรถกับใจวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นจังใดเนาะค่ะพามอ้วนอันมือสุดท้ายเป็นจังใดค่ะ
คือเขา
ตัวเลขเปลี่ยนบ่ค่ะ
บ่ บ่เปลี่ยนดอก
ตัวเลขนี่เป็นตัวเก่าเนาะค่ะ
ผม
ค่ะเน้นตัวใดค่ะ
สามตัวมันบอก
จ้า
สามตัว361
361
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง8 286
286
นี่เท่านั้นล่ะเลขล่าง97
97
ตัวเดียว
โอ้ล่างบ่ค่ะ
ล่างตัวเดียว97
ค่ะฝันดีบ่น้อค่ะพามอ้วน
เรารับฝันไปเลย97ล่ะ
ค่ะ
97เรารับตัง
97อันบ่ค่ะทั้งพุ่น
ล่าง
<laughs> ดังเล่นบ่ค่ะ
ล่างสี่รถ
โอ้ค่ะทางพี่ก็ รู้สึกว่าหาซื้อยากยากค่ะ97ก็ได้
เนี่ย97ล่ะตัวเดียว
ค่ะ
ได้เลยหมดเลยนั่นเขาให้หนึ่งหน่อยหน่วย มันเชิง มันเชิงหนึ่งหน่อยหน่วย
ค่ะ
มันเชิงหนึ่งหน่อยหน่วย ล้างก็เจ็ดหน่วย
เจ็ดหลักหน่วยบ่ค่ะ
ล้างอะไรเจ็ดหน่วย
อืม
แต่ว่าล้างนี่ปกติแต่97อันเดือนมันเข้าตาหาตัวไทยเอาพอหลักหน่วยเอาซื้อรอบกลับ
เอาหลักใดใส่ล่ะค่ะ
เอาหลักสิบหลักสิบมันมีสามก็สี่ญาติกันมาน่ะมันกล่องมันใต้อ่ะ
อืม
ข้างใต้มี3กับ4แยกกันมาแต่37กับ47แหละแต่97นี่ถ้ามันดังเราจะมาออกเลย
37มาได้บ่ค่ะ37
ได้อยู่37กับ47มาได้แต่ไม่ต้องกลับเพราะว่า
37 47เนาะ
7มันอยู่หลักหน่วยก็เลยลางอ่ะ
อืม 7ตรง
7มันยินหน่วยอยู่
โอ้7สิมาหลักหน่วยล่างแม่นบ่ค่ะ
เทิงอ่ะหนึ่งหลักหน่วยเทิงอ่ะ
อืมหลักหน่วยทั้งเทิง
ไป เทิงน่ะ ไอ้เลขว่าเก้าที่หายไปเมื่อก่อนมันเป็น261เนาะ
จ้า
ทีนี้มันเลขมันกลับไปกลับมา เลขมันแลนวันศุกร์ หลักร้อยมันอาจจะเปลี่ยน
อืม
แต่ 61มันถึงจะมาเปลี่ยนหรอก61น่ะ
จ้า
61มันอยู่ถึงนึงก็ได้61อ่ะ แต่เขาบอกนี้แล้วออก61แล้วหวยเทิงน่ะ
อืม จ้า
อะไร ก็เลขมันดังหลายเนาะ
ดังหลายค่ะช่วงนี้
ดัง61ดัง68
ค่ะ61นี่ว่าแม่นอั้นตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ
ตัวแรกเราปล่อยไปวันแรกก็ปล่อย261เนี่ย ปล่อย216ไปเนี่ย
จ้า
แล้วมันก็อันก็คือไอ้372นั่นแหละปล่อยทับมันด้วยกัน
จ้า
แล้วก็มาปล่อย23แล้วก็ปล่อย27แล้ว37ได้มันออก23ได้32มันได้
ค่ะ
อันนี้คือกันเนี่ยก็เลยปล่อยไป2216มันบอก
จ้า
ที่เขาบอกว่า6 1มันจะ6 1มันจะหน่วย
อืม
1อยู่หลักหน่วย มันตรงกับของฉลากเขา
หนึ่งอยู่หลักหน่วย
ดึงด้วยเขาหาตัวใต้ได้ไง
มันสิเป็นตัวใดค่ะบาทนี้
แต่เนี่ยเขาก็คิดว่า6 1เนี่ยเขาก็หาตัวมักตัวใต้เอาสิก็ดังพอดังมาใช้เอาได้
ค่ะ
เขาเอาหน่วยพื้นเงินได้เป็นเครื่องอ่ะ
ค่ะพรามอ้วนเน้นตัวใดเป็นพิเศษค่ะ
แต่ว่าเงิน 61
ที่พรามอ้วนซื้อหลายๆอ่ะ
เงิน61นั่นแหละ
61
61ตัวเดียวเธอนะ
ซื้อได้บ่ค่ะทางพุ่น
บางปีเขาซื้อได้กันได้แค่กูก็ซื้อกันเต็มหมดแล้วเลย
อืม
มันอันได้61นั่นเองแต่มันอันได้97 97ขับได้เลยมันอันถึงตรงของฉลากเขาก็ดี
อืมค่ะเฮาสาเขาซื้อ97บ่ได้เป็น37เป็น47ได้เห็นบ่ค่ะ
ได้อยู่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 
ค่ะ
ได้อยู่นั่นแหละได้อยู่
72 สิมาบ่ค่ะ72
72บ่อยู่บ่มี
บ่มีเห็นบ่ค่ะงวดนี้
บ่มีบ่มีบ่มี
อืม
ว่าจริงสองมันดับสองดับห้าดับเก้าดับเลขอะว่าจริงอ่ะ
โอ้
สามตัวเนี่ย2 5 9นี่มันดับก็เลขอ่ะ
259นี่ถือเลขดับบ่ค่ะ
มันถือเลขดับครับถือเลขดับ ดับสนิทเลยครับ
ค่ะ
มันจะบ้ามาเลยค่ะมันจะบ้ามา
เลข
แต่ว่าที่หวยรับแล้วที่ว่าเอาไปเอากับผู้เล็กกันผู้เล็กได้มา28268ผู้ชายเขียนเอา
268
แต่268ของผู้เล็กเอาหวยรับอ่ะหวยรับแล้ว ที่นี่พระอ้วนได้ของผู้หญิงนั่น เมื่อนั้นขึ้นเดี๋ยวนั้น468
อืม
ผู้ใด468แล้วไม่บอกผู้ใด468อะไรที่นางว่าเอาก็เอาเอาไปแล้วแต่มันไปถึงเมื่อไปเลย
จ้า
นั่นแหละ468ที่ผู้ใดก็เลย
468
ผู้ใดก็เลยโทรมาถามว่า ผู้หญิงคนนั้นเขียนใช่ตัวเลขตัวไหนถ้าผู้ใดถามพระอ้วน ผู้ใดขาจิกขาคุยกับผู้ชายคนนั้นจะเลย
ค่ะ
ไปเที่ยวเที่ยวกันขึ้นไปพ่อกัน ที่ผู้ใดว่าผู้ชายคนนั้นเขียนให้268ตัวเดียวกันถ้าผิดจะซี่ก็สอง หลักร้อย ผู้หญิงคนนั้นเขียนเต็มกระดาษตัวแดงๆนั้นโยนให้ที่468
อืม
ของผู้เล็กกันได้268ได้ตัวเดียวกันได้เราพลิกได้หลักร้อย
อืม
แต่เลขมาบอกแต่เลขว่ามาบอกผู้ใด268ได้มาบอกว่าได้ให้216พักมา
16เนาะค่ะเนาะเน้นๆเนาะ
ทีนี้ได้แต่616กัน16กันเดียวหนึ่งมาอยู่หลักหน่วยเอา 61เป็น61ก็ลองกลับ
ค่ะ อืม
61ไปเลย แต่ได้ถ่ายร้อยอ่ะถ้าจะใช้อ่ะเอา8ใช้ก็ได้8ก็ได้4ก็ได้461 861ที่หางเรื่องอ่ะ แต่สามตัวเลย
ค่ะ
อะไรสามตัวตัวถึงไปไหนแต่สามตัว เอาที่ก็ได้สามอยู่ว่าสามก็อยู่แล้ว
ค่ะเลขปูอันหางเดียวตัวใดครับ ห้ามอ้วน
268 268 268
ค่ะ โอ้268นี่เป็นปูหางเดียวเนาะค่ะ
หางเดียวหางเดียว268ก็ขึ้นเดียวกันไปเอานะ
อืม
แล้วของเราได้268แล้วพอ268มาแล้วได้ทองต้องว่าคุณอา
โอ้ โอ้ไปเอานำกันแม่นบ่ค่ะ
ไปเอาน้ำกัน มาแล้วน้องสายแล้วเดินแรก
อืม
น้องสายแล้วสายเราขายอยู่เราเลยเอาเลขอ่ะมันทั้งวันปล่อย268ในเด้อกัน
ค่ะค่ะ
ไอ้คนที่เฮหกหางเด้อกันแต่ทั้งวันไม่ได้บอกหกหางหรอก
ค่ะค่ะ
เรียกว่า ถัดบอกไปแล้วว่า268ก็ ใกล้ๆนี่แหละใกล้ที่ 68เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นตอนละ
ค่ะเอา
ของพระอ้วนแล้วมัน261ของมันน่ะพร้อมอ่ะ
อืม ค่ะโค้งสุดท้ายก็ขอบคุณพามอ้วนได้หลายๆเด้อค่ะ
ผมครับผมนะครับครับครับ